นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
การขับรถฝ่าไฟแดงนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนขับรถทุกคนต่างก็รู้กันดีว่ามันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย แล้วถ้ายิ่งขับรถฝ่าไฟแดงแล้วไปชนรถอีกคันแล้วก็ มันก็ยิ่งทวีคูณเรื่องการทำผิดกฎหมายเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วถ้าเราทำผิดกฎหมายขนาดนี้ ประกันภัยรถยนต์ยังจะรับผิดชอบไหม ต่อสิ่งที่เรากระทำ ในวันนี้ Car of No จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูข้อกฎหมายกันก่อน ในกรณีที่เราขับรถฝ่าไฟแดง ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ตาม ถือว่าเราทำผิดกฎหมายอย่างแน่นอน และอัตราโทษที่กำหนดที่เราจะต้องจ่ายค่าปรับสูงสุดก็คือ ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท และค่าปรับส่วนใหญ่ก็จะเจอกันอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย บาท ทั้งนี้แล้วแต่เหตุในการกระทำและความเห็นใจของเจ้าหน้าที่ รวมไปถึงทำไมสร้างความเดือดร้อนให้กับรถคันอื่น แต่ถ้าในกรณีที่ผู้ขับขี่รถขับรถฝ่าไฟแดงไปชนรถคันอื่นจนเกิดความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ตาม ทั้งทรัพย์สิน บาดเจ็บ รวมไปถึงเสียชีวิต แน่นอนว่าข้อหานี้ก็คือขับรถโดยประมาทมีแน่นอน แล้วถ้าว่ายังมีคำว่าทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอีกแล้วก็ ขอบอกเลยว่าเรื่องนี้งานช้างแน่นอน ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันยาวๆ จนกว่าคดีจะจบ ซึ่งก็ใช้เวลาร่วมปีหรืออาจจะนานกว่านั้น จากในเรื่องข้อกฎหมายแล้ว เรามาว่ากันในเรื่องของทางด้านประกันดีกว่า ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ขับรถฝ่าไฟแดง แล้วเกิดอุบัติเหตุชนกับรถคันอื่น แบบนี้บริษัทประกันยังจะรับผิดชอบไหม และรับผิดชอบยังไงบ้าง แน่นอนว่าทางบริษัทประกันยังรับผิดชอบเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าเราจะเป็นฝ่ายผิดก็ตาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูกรมธรรม์ของเราเช่นกันว่า มีความคุ้มครองในส่วนไหนบ้าง ส่วนถ้าหากสาเหตุเกิดมาจากที่เราเมาแล้วขับ วัดค่าแอลกอฮอล์ที่อยู่ในร่างกายของเราแล้ว ในร่างกายของเรามีค่าแอลกอฮอล์ที่เกินมาตรฐาน แน่นอนว่านอกจากจะถูกดำเนินคดีแล้ว ในส่วนนี้บริษัทประกันอาจจะมีสิทธิ์ที่จะปัดความรับผิดชอบในส่วนนี้อีกด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะบริษัทประกันจะรับผิดชอบในส่วนของคู่กรณีเท่านั้น และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of No นำมาฝากกันในวันนี้ครับ หากเพื่อนๆคนใดมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยและแนะนำกันได้นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่